เพ้ยมึงจะบิ้วไหมนะมาเก็บค่าแผงไว้ได้มารบหีิกก็เหมือนกันทำอะไรกับโทรศัพท์เนี่ยร้องให้มาคิดเป็นเต้าครับเจ๊ประตู เดี๋ยวฉันจะมาจัดการฉันเตือนแล้วนะแล้วนี่ไรเศษดินอะไรเนี่ยฉันบอกกี่ครั้งแล้วว่าเคยมาสะอาดกว่านี้ไม่รู้เรื่องเลยไม่ไงไม่ต้อยไหนค่าเช่าแผงฉันไม่ต้องมาทําตาหน้าสงสารเลยเร็เวๆไม่ต้องมาทําหน้าแบบนี้ไอ,อ้อ้นค่าเช่าแผงอยู่ไหนค้างมากี่วันแล้วเนี่ยฮะออบอกกันใช่ไหมว่าไม่ให้ค้างจะให้หรือไม่ให้อยากตายใช่ไหมขอบใจค่าเช่าล่ะ แขนเนี้ยเจ๊เจ๊ฉันบอกเลยใช่ไหมอย่าขายต่อไปที่เนี้ยอย่าขายต่อไปเลยเม่อะไรเจ๊เจ๊อย่าทำพเจ๊เฮ้ยเจ๊อย่าทำพี่เจ๊เห็นแล้วขึ้นรัว เฮ้ยเจดังแล้วว่ะสามวันล้านวิวทำไรกันสองคนวันวันไม่เคยทำงานที่มันมีประโยชน์เลยนะและเลิกเล่นไอ้คลีนไอ้โทรศัพท์เนี่ยมันนี่ดิไม่รู้วุ่นวายอะไรกันมันนักหนาไอ้โทรศัพท์พวก ทำทุกอย่างเหมือนเดิมเก็บค่าเช่าเท่าเดิมแ้ใจเกินม่ากจะขายต่อยู่ตตลาดเนี่ยันบกรั้่ากเนี่รักษาความเป็นธรรมเหมือนเดิม ดูแลพวกเขาเหมือนเดิมต้องสังหารนนยกไปหมดเลยขอบคุณมากเลยเจ๊ช่วยเหลือพวกเขาเหมือนเดิมเจ๊เหมาเองไม่เป็นไรช่วยกันว่าไงเราขายไม่ดีเลยหรอไปขายตลาดฉันไหมยังมีแผงว่างอยู่นะไปไหมล่ะช่วยให้เขามีที่ทำกินเหมือนเดิม ทำทุกอย่างเหมือนเดิมค่าเชา่าออสนึกว่าฉันลืมหรือไงไอ้น่าอะไรนะ่ะถังอะไรนะ่ะฉันบอกี่หัวแล้วถ,งถังขยะอย่ามาไว้หน้าร้านไม่นี่ก็เหมือนกัน